ปิดเมืองเหรอมั้ย
ปิดเมืองแล้ว
ปิดเมืองเลย
เห็นในโทรศัพท์บอก อายุเจ้า
จับได้ไหมนี่ไอตัวปันเนี่ย
ฮะ
เนี่ย น่ากลัว
แล้วออกไปมาแต่แล้ว ก่อนแล้วมา ฮะ เราได้ป่าได้ไม่รู้นะ
ระวังเข้าตา
ทำเป็นรถ อ๋อทำเป็นรถก็ได้เอ้า
โอ้หนูปลาฉลามใหญ่ตัวหนึ่งไม่ได้ซูริ
อ๋อไปล่ามกัน
หยุดไม่ได้โปรตี
รับไปเหรอ
เอาน้ำป้ายตัวมันตัวใหญ่ เอาใส่ที่
อยู่ข้างล่างนะ
มาดู
พวกร้อยพวกเลย ทำไมไปยิง โล
เออนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวผมเคยเที่ยวเพื่อกระถูกเลย